โอเคนะครับเดี๋ยวเรามากินกันนะฮะ มาชิมกันครับว่า จะอร่อยแค่ไหนนะครับสำหรับ ก่อนอื่นเราต้องนี่ครับเตรียมจานนะฮะ ปรุงน้ำซอสก่อนนะครับ เขาจะมีให้เรียบร้อยนะฮะตะเกียบ ก็ตะเกียบนะฮะตะเกียบอนามัยนะครับ นี่ ก็ เอา ไอ้ก้อนเขียวๆเนี่ยวาซาบิสดนะ วาซาบิใส่ลงไปนะครับ ถ้าไม่พอขอเพิ่มได้นะครับสำหรับวาซาบินะ นี่ แล้วก็คนๆๆนะฮะ อืมประมาณนี้ ชิ้นแรกกินอะไรก่อน ชิ้นแรกกินโอโทโร่ โอโทโร่ครับ ทั้งสดทั้งมันครับอร่อย กลมกล่อมครับ อืม อืม เนื้อปลาที่ผมชอบมากคือตัวนี้ ปลาทามาจิ ทามาจิเป็นปลาที่อร่อยที่สุดนะ ผมว่าอร่อยกว่าปลา ทูน่าอีกนะฮะตัวนี้ครับปลาทามาจิครับ อืมอืม มีน้ำซุปมันด้วยนะครับซดน้ำครับ หมึกครับหมึกอืม
ไปนำไปนำหา นำหาหัว หัวขาด
ปลาหมึกครับ
อาหารหน่อยยิงกันตาย เสีย ยิงกัน ขาพีตีปืนสอนได้ยิงกัน เสียงมันยิงเพราะว่ามันมันยิงหลังแค่ไป
ขึ้นจมูกดีฮะวาซาบิ
นั่งเลยเรียนมาขี่รถมอเตอร์ไซค์มา สนใจเดี๋ยว บริบูรณ์เลยเรา
บอกว่าแพงมากนะครับไข่เม่น <laughs> ที่ที่เกาะทะลุเพียบเลยครับไม่มียักษ์กิน อืมมันออกหวานๆมันๆนะไข่เม่น เออไม่น่าเชื่อนะครับ เต็มเลยครับที่เกาะทะลุครับ อืมโอโทโร่ครับ มันไม่ใช่ครับเอ่อ ปลามากุโระครับเนื้อแดงแป๊ด เหมือนเนื้อหมูเลยครับ ไม่น่าเชื่อว่าปลาปลาทูน่าตัวเป็นร้อยโลนะ ก้างมีนิดเดียว มีก้างใหญ่ แต่ก้างตามเนื้อไม่ไม่มีเลยแปลก มันเกิดมาเป็นอาหารของคนจริงๆนะครับ สำหรับเจ้าปลา มาคุโระเนี่ยครับ ที่เมืองไทยมีหมดนะฮะ คือเรา ไม่ต้องบินไปถึงต่างประเทศหรอกครับ ที่ไทยจัดให้หมด แต่สำหรับคนที่ไปก็ไม่เป็นไรครับก็คือไป บรรยากาศท่องเที่ยวต่างประเทศนะ ไปดูต้นแบบของเขาครับ แต่ถ้าใครที่ ไม่อยากเสียเงินค่าเครื่องบินไปก็ มากินได้ที่ ที่นี่ครับที่กรุงเทพที่ ที่ร้านนี่ครับ อยู่แถวซอยอโศกนะ ซอยพร้อมพงษ์นะ ฉุน กุ้งไม่แน่ใจว่าดิบหรือเปล่ากุ้งเนี่ยครับ เดี๋ยวลองชิมครับ โอ้โหฉุน ฉุนวาซาบิ หมึกครับ โอ้ ฉุนขึ้นสมองอะ ต้องระวัง ตอนนี้คนยังมาไม่เยอะนะฮะเพราะว่าเป็นช่วง บ่ายนะฮะ พอช่วงสักสี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะฮะออฟฟิศเลิกสำนักงานเลิกจะมีคนมาเลี้ยงฉลองมากิน